มารีวิวแบบเรียวๆกับพลอย PS Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ PS Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่นะคะ บนถนนเศรษฐกิจนะคะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ หรือแวะมาชลบุรีนะคะ มาเที่ยวบางแสนก็แวะมาหาเราได้นะคะ เรามีรถให้เลือกกันหลายคันเลยนะคะ และถ้าใครนะคะที่อยากออกรถนะคะ เพียงแค่อยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เหนือใต้ออกตกนะคะ เราส่งฟรีนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถอีกหนึ่งคันนะคะ เป็น Honda Civic E นะคะ เป็นรถปี 2018 วิ่งไป 80,000 โลนะคะ เครื่อง 1,800 ซีซี โอ้โหนะคะ ป้ายทะเบียนสวยมาก นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ รถเป็นสีขาวมุกนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะจ๊ะ ล้อของเขาค่ะ คันนี้ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ แล้วก็ยางใหม่มิชลินนะคะ กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดลายเส้นสีดำนะคะ รวมไปถึงกรอบหน้าต่างเลยนะคะ คันนี้ก็จะมีกันสาดนะคะ Civic ตรงรุ่นด้วยนะจ๊ะ มือจับคันนี้นะคะ เพียงใช้คู่กับกุญแจ Smart Keyless ก็สามารถ unlock รถได้แล้วนะคะ มาดูกันที่มุมด้านหลังกันว่ามีอะไรมาให้อีกบ้างนะคะ คันนี้นะคะก็ออกแบบดีไซน์แบบว่าสไตล์ Civic เลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นไฟแบบตัว C นะคะ หันเข้าหากันแบบนี้นะคะ พร้อม H ตรงกลางนะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์หลังให้นะคะ ถึง 2 ตำแหน่งนะคะ นี่นะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้นะจ๊ะ สำหรับด้านหลังห้องสัมภาระนะคะ เปิดมาแล้วนะก็ มีถาดรองนะคะ กันถลอกนะคะมาให้ด้วยนะคะ เพื่อถนอมตัวรถสีรถได้หมดเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นตะเข็บรถนะคะ ตะเข็บเดิมนะคะ ตัวล็อกกลอนประตูเดิม นี่เลยนะจ๊ะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ เราใส่อุปกรณ์ SOS นะคะ และยางอะไหล่นะคะไว้ให้แล้วนะคะ เอาละเดี๋ยวไปดูภายในกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในนะคะของคันนี้ ก็จะเป็นเบาะหนัง น้ำตาลเป็นไงทุกคน ดูแบบโล่งโปร่งสบายตา สะอาดสะอ้านมากๆนะคะ นี่เลยนะคะ ภายในของเขานะคะจะเน้นความหรูและสปอร์ตนะคะ อย่างที่เราทราบกันเบื้องต้นแล้วนะคะ คันนี้มีปุ่ม Push Start นะคะพวงมาลัย multifunction ถุงลมนิรภัย SRS Airbag นะคะ รับสายวางสายปรับโหมดได้นะคะ ตรงซอสตรงนี้กดตรงกลางนะคะ แสดงผลตรงนี้เป็นจอแสดงผลแบบ Touch Screen นะคะ มี Radio Media นะคะ ปรับ Volume นะคะ แล้วก็ จูนหาช่องได้นะคะ ถัดมาด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ มีช่องแอร์ตรงกลาง ด้านข้างตรงนี้นะคะ ใหญ่กำลังพอดีนะคะ คอนโซลตกแต่งแบบนี้นะ นี่เลยนะคะ นี่เห็นไหมจ๊ะ แล้วก็ book service ของเขานะคะ book service ตรงนี้นี่เลยนะคะ ติดรถภาษีพรบ ติดรถไว้ให้แล้วนะคะ ไฟนะคะเปิดได้ซ้ายขวานะคะสำหรับไฟหน้าเก๋งนะคะ ม่านบังแดดนะคะก็มี กระจกในตัวนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ไฟกลางเก๋งนะคะ ติดพร้อมใช้งาน ด้านหลังนะคะก็เป็นเบาะนะคะ สีเดียวชุดเดียวกันเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ มีที่พักแขนด้านหลังนะคะ นี่นะคะเบาะอยู่ในสภาพดีสวยไม่มีชำรุดนะคะทุกคน คันนี้นะคะที่เกียร์นะคะก็มีเบรกโฮนะคะ ทุกอย่างนะ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะคะ Econ Mode ก็มาด้วยนะจ๊ะ นี่นะคะก็ที่พักแขนตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ มีเก๊ะใส่ของกระจุกกระจิกให้ โอเคนะคะ เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่แบบต้องแนะนำว่ารถนะคะขับสบายเครื่อง 1.8 นะคะ ถ้าใครที่สนใจอยากออกรถนะคะ เตรียมเอกสารไว้ได้เลยนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีทั่วไทยนะคะ คันนี้ผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดที่ 13,382 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ โอเคนะคะ ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะคะ ราคาพิเศษนะคะ จบสดได้เพียง 699,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครนะคะรายได้ไม่พอกู้ร่วมได้นะคะ คุณทำอาชีพอะไรเอกสารแบบไหนนะคะ ขอให้มีที่มาของรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นละค่ะ ก็สามารถออกรถได้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พลอยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ